Suriya bungwiset YouTube Channel ช่องนี้มีหลากหลาย เยี่ยวข่าว สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านที่ติดตามช่อง suriya bungwiset YouTube Channel ทุกท่านครับ ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองกันทุกๆท่านครับ เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าบุญทริกยอดมนได้สนธิกำลังกันตรวจยึดไม้ และอุปกรณ์ที่ใช้ในการกระทำผิด อุปกรณ์ที่ใช้ในการกระทำผิดในครั้งนี้ มีรถไถฟอร์ดด้วย ไปติดตามรายละเอียดของข่าวกันเลยครับ เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าบุญทริกยอดมนจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับเจ้าหน้าที่สปปสองเจ้าหน้าที่ชุดคทรกองกำลังสุรนารี และเจ้าหน้าที่ทหารพรานสองสามศูนย์หนึ่งได้ร่วมกันตรวจยึดไม้ของกลางและอุปกรณ์ที่ใช้ในการกระทำผิด ไม้กันเกลาหนึ่งท่อน ปืนแก๊ปพร้อมเครื่องกระสุนหนึ่งกระบอก รถไถฟอร์ดหนึ่งคัน เลื่อยโซ่ยนต์หนึ่งเครื่อง เลื่อยมือหนึ่งปื้น ลอกชักลากสี่อัน เครื่องตัดหญ้าหนึ่งเครื่อง กับดักวงสิบสองอัน กับดักเหล็กสี่อัน กรงดักสัตว์หนึ่งอัน จอบหนึ่งด้าม เสียมหนึ่งด้าม เจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหาผิดตามพระราชบัญญัติป่าไม้พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ผิดตามพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยเจ็ด ผิดตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผิดตามพระราชบัญญัติเลื่อยโซ่ยนต์ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ผิดตามพระราชบัญญัติอาวุธปืนและเครื่องกระสุน เหตุเกิดบริเวณป่าด้านทิศตะวันออกชุมชนภูงอย ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าบุญทริกยอดมนท้องที่ตำบลโนนก่ออำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี เจ้าหน้าที่ได้ทำบันทึกตรวจยึดส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรช่องเม็กอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อติดตามตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป อาวุธปืนพร้อมเครื่องกระสุนส่งมอบให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเก็บรักษาไว้ตามอำนาจหน้าที่ส่วนของกลางและอุปกรณ์ที่ใช้ในการกระทำผิดนอกจากอาวุธปืนและเครื่องกระสุนเก็บรักษาไว้ยังที่ทำการเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าบุญทริกยอดมน ป่าคือสมบัติของคนไทยทั้งชาติ อย่าให้การดูแลรักษาป่าต้องเป็นหน้าที่ของคนกลุ่มเล็กๆเพียงไม่กี่คน หัวหน้าวิเชียร ชินวงศ์